ข้อคิดของสีเทยนะคะ ถ้าแต่เราได้ตังค์กระทรวงการคลังคงตั้งที่บ้านมึงค่ะ
บ้านมึงคนแรก
โอ้ยบ้าเราไม่ได้แต่ทั้งนี้เขาชมว่าผอมไม่ได้ชมว่าสวยค่ะ หุ่น
หุ่น
ฝากไว้ให้คิดวันนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะค่ะ กระเทยไม่ใช่สารขับผ่านไม่ต้องปีนค่ะ เวิร์นถึงผู้ชายใน เฟซบุ๊ก เขาเห็นค่ะแต่เขาไม่สนใจ
โถเอ้ยน่าสงสาร
อันนี้ยายฝากมา เอ๊ะข้อคิดจากสีเทยวันนี้นะคะฝากไว้ให้ได้คิดค่ะอย่าสรรหาแต่คำดูหมิ่นหัดทำมาหากินด้วยเป็นห่วง นินทาเขาตั้งแต่ยังไม่พบเจอตบได้นะจ๊ะ เจอตบได้นะจ๊ะ นะคะข้อคิดของสีเทยในวันนี้นะคะความสวยกูไม่สู้ใครแต่ความไไม่มีใครสู้กูจ้ะ ฝากไว้ให้คิดวันนี้นะคะ อ่ะอ่ะค่ะ กระเทยไม่ใช่สารขับผ่านไม่ต้องปีนค่ะ